เซตนี้ยอดฮิตตลอดกาลและนานเทิน สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นฮะ เครื่องพร้อมจอแผ่นรองเมาส์เมาส์คีย์บอร์ด พร้อมใช้งานเลยได้จอโค้งด้วย สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าคุณไม่เอาก็ไม่เป็นไร หมายถึงไม่เอาจอนะ ไม่เอาจอไม่เอาเมาส์คีย์บอร์ด ไม่เอานู่นนั่นนี่ก็ไม่ต้องซื้อไม่ต้องจ่ายตังค์นะครับผมอ่ะโอเค แต่ถ้าเอาเครื่องอย่างเดียวเนี่ย หมื่นหกพันสี่ร้อยเก้าสิบ เท่านั้นฮะ เครื่องนี้เนี่ยผมยกไว้อย่างนี้เลยแล้วกันฮะ ยกไปเล่นไปฮะ เครื่องนี้เรามาดูฮะอยู่เคส Artemis ครับของ ไอ ที Sonar ครับ นี่ครับ ดีไซน์เป็นอย่างนี้พัดลมหน้า สาม ตัวเปลี่ยนไฟ อาร์ จี บี ได้ด้วยการกดปุ่มด้านบนนะ อ่ะโอเค ตามนี้ฮะ เครื่องนี้มาพร้อมกับ ซี พี ยู Intel Core ไอ สาม หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ห้า เอฟ สี่ Core แปด Thread Turbo สี่จุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ครับ แรม สิบหก จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ Bus สามพันสองร้อย Viper Gaming เอ็ม ดอท ทู เอ็น วี เอ็ม อี สองร้อยห้าสิบหก จิกการ์ดจอ GeForce จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกศูนย์ Ti หก จิก จี ดี ดี อาร์ หก Power Supply Xigmatek หกร้อย วัตต์ Mainboard เอช ห้าหนึ่งศูนย์ เคสไม่ชอบตัวนี้เปลี่ยนได้ฝาข้างมีกระจกปิดให้ทุกตัวนะครับ หมื่นหกพันสี่ร้อยเก้าสิบ ทุกอย่างของใหม่ทั้งหมดประกัน สาม ปี ยกเว้นการ์ดจอเป็นมือ สอง รับประกันร้าน สาม เดือน การ์ดจอไม่มีเกลือไม่มีสนิมสภาพกริบนะครับ แต่ถ้าเอาจอด้วยเป็นจอเป็นจอโค้งนะฮะ เอ็ม เอส ไอ ยี่สิบสี่ นิ้ว Full เอช ดี เจ็ดสิบห้า เฮิรตซ์ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ อันนี้ก็กำลัง test เกมกันอยู่เลยนะครับ เล่นได้หลายเกมแน่นอนผล test มีให้ดูอยู่ใน YouTube หาไม่เจออย่าเพิ่งตัดพ้อทักมาที่แอดมินจะได้ดูรีวิวนะครับ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เครื่องจอแผ่นรองเมาส์เมาส์คีย์บอร์ดพร้อมใช้งาน จบเจ้าเรียบร้อยตามนี้จาก BossPC
จอไม่เอาหนึ่ง